สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้ไปติดตราตรึงใจกับของขวัญปีใหม่จากใจช่อง สาม ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปอย่างเป็นทางการกับนี่เลย ปฏิทินปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ตระการตาไปด้วยเหล่าพระนางแม่เหล็กของช่องกว่า ห้าสิบห้า คน ปฏิทินตั้งโต๊ะปกเล็กก็อาบเสน่ห์ไปด้วยห้าหนุ่มสุดฮอตที่จะมาโปรยยิ้มให้กับแฟนๆ ทุกที่ทุกเวลาทุกครั้งที่หันไปสบตาค่ะ
แค่ได้เห็นเบื้องหลังก็อยากจะเข้าสิงไปอยู่ในปฏิทินกันเลยค่ะ เพราะด้วยความหล่อแบบไม่บรรยะบรรยังของห้าพระเอกสุดแซ่บโป๊บธนวัฒน์เคนภูภูมิ บอมธนิน เกรทวรินทร์ท็อปจรน ที่หอบความนิสัยดีขี้เล่นและเป็นกันเอง มาถ่ายปกปฏิทินตั้งโต๊ะปี สองพันสิบห้า ด้วยคอนเซปต์เป็นผู้นำความล้ำหน้าล้ำสมัย คมชัดก้าวสู่ความเป็นทีวีดิจิตอล งานนี้ห้าหนุ่มก็รวมตัวกันโพสท่าสระอี โชว์สเต็ปเท้าก้าวชิดเอ็นหน้าเอ็นหลัง เป็นนายแบบที่ professional สุดๆ ก่อนจะมาปล่อยมุกฮาจนจิตหลุดกันก็ตอนสัมภาษณ์นี่แหละค่ะ
เรามาถ่ายปกด้านหลังของปฏิทินคือด้านหลัง
ไม่ใช่ปกตั้งปกตั้ง
อ๋อไม่ อ๋อเหรอ
ปกตั้งโต๊ะ
อ๋อโอเค อ๋อสัน
ตอนแรกเราจะถ่ายกันแบบว่า
สนุกเฮ่ๆอะไรอย่างนี้
สนุกสนาน และบางทีพวกเราก็สนุกสนานเกินไป
เกินไปก็ต้องลดลงมา
ก็เลยต้องมีภาพที่แบบว่าหล่อปลอดภัยเก็บไว้ด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวจะใช้งานไม่ได้เลยนะฮะ
เอาแบบ ปลอดภัยปลอดภัยนิดนึง
ใช่ก็เอาเป็นว่าดูปฏิทินนะของช่องสามแล้วก็ดูช่องสามด้วย
ครับผม ใช่
ถ้าเกิดว่าเปิดไปเดือนอื่นแล้วถ้าเกิดว่าดูวันที่เสร็จแล้วปุ๊บก็ย้อนออกมาเปิดหน้าปกใหม่ก็จะเจอหน้าพวกเราห้าคนนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
เตรียมจับจองปฏิทินช่อง สาม ทั้งแบบตั้งโต๊ะและแบบแขวน ไปเป็นของขวัญสุดพิเศษที่มีค่าทางใจกันได้ ที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ร้าน บี ทู เอส และ Tesco Lotus ทั่วประเทศ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้กันนะคะ ตอนนี้ไปดูคู่พระนางไม้วริศและมิวลักนารา เตรียมบุกป่าผจญภัยสร้างความรักแบบไม่ธรรมดา ในละครปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้า แค่ชื่อเนี่ยก็น่าลุ้นนอกจอแล้วนะคะคุณผู้ชม
ขึ้นแท่นเป็นผู้จัดป้ายแดง พี่อาร์ตพลังธรรมเลยขอโกยทุกรสและแนว ไม่ว่าจะเป็นโรแมนติก แฟนตาซี คอมเมดี้ ดราม่า แอคชั่น มารวมอยู่ในเรื่อง ปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้า โดยแท็กทีมกับผู้กำกับอารมณ์ขันพี่ออสบัณฑิต ดึงพระนาง มิวลักนาราและไม้วริศโคจรมาเจอกันเป็นครั้งแรก โดยเมื่อเช้าวันนี้ก็มีการจัดพิธีบวงสรวง ที่ช่องสามหนองแขมเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางนักแสดงอย่าง แพงพิชาพัฒน์โชกุนบรรเจิดอาเปียกยอดชายโกติค่อมชวนชื่นและนักแสดงอื่นๆอีกมากมาย และนอกจากจะได้ลุยป่าไปกับพระนางและเจอดินแดนแฟนตาซีลึกลับแล้ว พี่ออสยังขอฝาก character ของนางเอกมิว ที่ก่อนเคยเป็นนางเงือกใสๆ คราวนี้เปลี่ยนเป็นไอรดาหรือไอซ์หญิงเก่งมั่นเปรี้ยว ซึ่งต้องขอบอกว่าถูกใจเจ้าตัวสุดๆเลยค่ะ
เรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองสวยมาก มีแต่คนมารักมาหลงนะ แต่แบบ อืม ดูแบบดูพระนางคู่อื่นแบบเช็คตัวเองด้วยหลักดารา เออไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเฮ้ยเรื่องนี้คือเขาแบบให้เราบทเป็นแบบสาวฮอตนะคะก็โอเค ก็โอเคค่ะอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะดีใจได้ร่วมงานกับพี่ๆหลายคนเลย แต่ละคนก็ character คนละสไตล์เลยอะไรเงี้ย
ก็น้องก็น่ารักดีครับ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นคนแบบว่านิ่งๆ พูดน้อยๆ จริง ๆ ก็เป็นคนขี้เล่นเหมือนกันครับ
ทุกคนก็เต็มที่แล้วก็จะมาสร้างสีสันให้กับผู้ชมได้สนุกสนานแน่นอนครับ
ขอบคุณน้องๆ ขอบคุณพี่ออสนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ที่ไปตกระกำลำบากกับพี่ๆ กับพี่นะครับ แล้วก็ ฝากละครเรื่องนี้ด้วยหวังว่าคุณคุณผู้ชมคงชอบนะครับ ขอบคุณมากครับ
เรียกว่าต้องรวบรวมเอาจิตวิญญาณของนักข่าวสาวมาไว้ในตัวอย่างเต็มเปี่ยมทีเดียวค่ะสำหรับคริสหอวังที่เพียงเปิดกล้องวันแรกก็ต้องแสดงอภินิหารเม้งเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศลั่นแสดงความแข็งกร้าวของอุไรวันสาวมั่นที่ไม่ยอมแพ้ใครในเพื่อนรักเพื่อนริษยางานนี้สาวคริสได้คู่หูเป็นหนุ่มหล่อหน้าใสกิ๊กเป๋าวริศมาถือกล้องคู่ชีพรับบทตากล้องมืออาชีพคอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำระหว่างที่สาวคริสกำลังไต่เต้าหน้าที่การงานในช่องเดอะซันโดยวันนี้ก็ได้บอสใหญ่แห่งค่ายโพลีพลัสพี่นิดอรพันธ์มาให้คำแนะนำสองพระนางที่เพิ่งชิมลางงานละครเป็นครั้งแรกด้วยตนเองในบรรยากาศการถ่ายทำที่เป็นไปอย่างสบายๆ warm up กันเรื่อยๆแต่ตอนนี้ขอพาไปดูหน่วยก้านการเป็นนักข่าวของสาวคริสกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ไม่ทราบว่าเล่นละครเรื่องแรกเนี่ยสนุกมากไหมคะวันนี้รู้สึกยังไง
ครับ วันนี้เอ่อวันแรกสนุกมากครับเล่นกับพี่คริสครับ
จริงก็สนุกเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เหมือนทางผู้กำกับทางพี่นิดก็จะแบบเหมือนให้ซีนแบบไม่ไม่ได้ดราม่ามากก็จะเป็นการ warm up ค่ะ ก็สนุกมากค่ะคริสเป็นนักข่าวบันเทิงนะคะ ที่ต้องออกกองวิ่งไปตามงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมคือผมก็อยู่เอ่อบริษัทนี้มาก่อน
เปล่า
มาก่อนอุไรแล้วครับก็เลยเอ่อจะเป็นแบบเหมือนแบบไกด์นำว่าควรทำอะไรยังไงครับ
เหมือนซีรีส์ฝรั่งอะค่ะ ที่มันเป็นตัวละครแบบคนนั้นร้ายบ้างคนนี้ดีบ้างแล้วแต่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นยังไงผัก
ละครแบบมีรายละเอียดเยอะครับ แต่ผมก็พยายามรับฟังทุกคนว่าควรทำยังไงเพราะว่ามีหลายกล้องแล้วก็มีหลายแบบ detail เยอะครับก็ฝากละครเพื่อนรักเพื่อนริษยาด้วยนะครับก็พวกเราทำงานเต็มที่ครับผม
ทำเอาเชียงใหม่ครึกครื้นสุดๆไปเลยค่ะเมื่อกองทัพนักร้องแถวหน้าของวงการจาก บี ซี Tero Music นำโดยตู่ภพธรฟลัวสครับซิกตี้ไมล์นำเพลงดังไประเบิดความมันกันเป็นที่แรกกับทัวร์คอนเสิร์ตเล่นใหญ่ตามหัวเมืองใหญ่งานนี้มีแฟนๆจากกรุงเทพบินตามไปฟินร่วมกับเจ้าถิ่นอีกเพียบเรียกว่าคุ้มเกินคุ้มเพราะแต่ละคนแต่ละวงจัดหนักมีเซอร์ไพรส์ให้กรี๊ดกันตลอดแถมได้สัมผัสศิลปินตัวเป็นๆในระยะประชิดที่สุดเป้าหมายต่อไปคือที่หาดใหญ่อาทิตย์ที่เก้าพฤศจิกายนขอนแก่นอาทิตย์ที่สิบหกและปิดท้ายทัวร์วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดที่อุดรธานีงานนี้ลิปตาตู่รูมเธอที่นายการันตีว่ายังมีเซอร์ไพรส์อีกเพียบเพราะเป็นการ battle ของเหล่าตัวจริงซื้อบัตรได้ที่หน้างานหรือไทยทิคเก็ตเมเจอร์ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ
โอ้ยพอเถอะพอเถอะคน สวยน้องคิดว่าน้องเป็นใคร
ก่อนที่จะไปชมพระเอกสนยุคโชว์จัดเต็มทั้งร้องทั้งเต้นในละครมาลีเริงระบำวันนี้สีสันบันเทิงขอทิ้งท้ายด้วยโปรเจกต์พิเศษที่ต้องติดตามกันแบบห้ามกระพริบตาเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจากคอมมิวซินแหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ